สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว patthama naenna ค่ะ รหัสนักศึกษา 15402066594 ค่ะ อันนี้เราจะมาสรุปบทที่ 11 ให้ฟังนะคะ บทที่ 11 มีชื่อเรื่องว่ากระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภคนะคะ เราจะมาดูหัวข้อแรกกันนะคะ ก็คือการตัดสินใจของผู้บริโภคเราจะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกค่ะ ก็คือกระบวนการที่ซับซ้อนนะคะ ลักษณะที่2ค่ะ กระบวนการไม่ซับซ้อน กระบวนการไม่ซับซ้อนก็เช่น การเลือกซื้อของที่ถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ กระบวนการที่3นะคะ ลักษณะที่3ก็คือการคุ้นเคยค่ะ การคุ้นเคยก็ประมาณว่า เราซื้อของยี่ห้อเดิมซ้ำๆอะค่ะ เป็นแบรนด์เดิมนะคะ ค่ะ เราก็จะ มาดูขั้นตอนต่างๆของกระบวนการตัดสินใจนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ ก็คือตระหนักถึงปัญหาค่ะ ตระหนักถึงปัญหาเราก็จะแบ่งออกมาเป็น4ข้อนะคะ ข้อ1คือการซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ 2 การ
กระตุ้น
กระตุ้นการตลาดค่ะ ค่ะ 3ค่ะ การได้เห็นได้ยินถึงผลิตภัณฑ์ค่ะ 4ค่ะ การไม่ใช้สินค้าล่อยหลอลงหรือหมดลงนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นที่2ค่ะ ขั้นที่2ก็คือการหาข้อมูลค่ะ ก็แบ่งออกมาเป็น4หัวข้อค่ะ คือ1แหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคล 2ค่ะ แหล่งข้อมูลแบบอิสระ 3ค่ะ ประสบการณ์โดยตรง 4ค่ะ ข้อมูลทางการตลาด ต่อไปขั้นที่3นะคะ ขั้นที่3ก็คือการเปรียบเทียบโดยตรง การเปรียบเทียบโดยตรงเราจะแบ่งออกมาเป็นได้แค่1ข้อเดียวนะคะ ก็คือเปรียบเทียบโดยปัจจัยสิ่งของค่ะ ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ปัจจัยขั้นที่ 4 นะคะ คือเปรียบเทียบการซื้อ เปรียบเทียบการซื้อเราจะแบ่งออกได้มาเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือ ในบ้านค่ะ ในบ้านก็คือเกี่ยวข้องกับการตลาดโดยตรงนะคะ 2 ค่ะ คือนอกบ้านค่ะ นอกบ้านคือการออกไปซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ คือขั้นที่ 5 ขั้นที่ 5 ก็คือกระบวนการหลักการซื้อค่ะ อันนี้เราก็จะแบ่งออกมาเป็น 4 ข้อนะคะ ก็คือสามารถยกเลิกได้ง่าย 2 ค่ะ ความสำคัญต่อผู้บริโภค 3 ความยากง่ายในการเลิกค่ะ และ 4 ค่ะ ตัวผู้บริโภคในแต่ละราย ค่ะ และทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะคะ คือ การสรุปของบทที่ 11 ขอบคุณค่ะ